ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับก็มาพยากรณ์ชะตาให้กับท่านนะครับในช่วง 1-15 ตุลาคม ชะตาครรลองชีวิตในด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับนะก็ กดถูกใจกดติดตามไปด้วยนะครับนะชาวลัคนาราศีธนู ภาพดาวในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณจะมี คือดาวนะบอกว่าคุณจะใฝ่หาเงิน คุณจะคิดเรื่องเงินคุณจะพยายามสร้างเงินกับคนในครอบครัวหรือคุณจะมีโอกาสที่จะมีเงินบางอย่างนะครับเข้าไปข้องเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์หรือใช้เงินไปกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือได้เงินเกี่ยวกับอสังหาได้เงินเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับหรือว่ามีการใช้เงินไปกับบ้านรถร้านสำนักงานนะครับหรือได้เงินเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานนะครับก็ได้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นนะครับจะมีการโฟกัสไปในเรื่องของรายรับมากขึ้นท่านใดที่มีช่องรับเงินพิเศษต่างๆคุณจะทำเงินได้ดีมากขึ้นเป็นช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะวางแผนการในการล่อเงินในการทำเงินในการสร้างสรรค์เงินคุณมีโอกาสค้นพบช่องทางใหม่หรือสร้างช่องทาง เก่าคุณนี่แหละให้มีการขยายนะครับช่องทางรายรับที่มากขึ้นก็ได้เป็นช่วงที่มีการวางแผนที่ดี นะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยนะครับนะเป็นจังหวะชะตาที่ดาวเนี่ย จะมีดาว 1-15 เนี่ยนะครับดวงดาวเนี่ยบอกว่า คุณจะมีเหตุการณ์ให้ มีเรื่องสุนทรีทางจิตใจเข้ามาคุณอาจจะได้กินอะไรบางอย่างที่ถูกปากนะครับได้ลาภปาก นะก็ได้นะเป็นจังหวะดวงดาวที่มีมุมที่จะมีการเดินทางด้วยนะครับมีการเดินทางไกลมีการจรลี นะแล้วก็มันอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ใจร้อนรุ่มร้อนทางจิตใจ ช่วงนี้เนี่ย ดาวมันส่งผลอย่างนี้ด้วย คุณจะมีงานบางอย่างให้ทำเพิ่มมีงานมากขึ้นมีงานคู่ขนานหรือมีการพัฒนางานบางสิ่งของคุณคุณมีโอกาสได้เรียนรู้บางสิ่งมากขึ้น การพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆเพื่อนำไปสู่สิ่งต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเก่าจะเกิดขึ้นกับคุณ มันยังแปลลักษณะที่ว่าอาจจะมีคนเนี่ย อาจจะเป็นแฟนคุณหรือเพศตรงข้ามก็ได้นะครับเข้ามาเกี่ยวพันกับงานคุณหรือพยายามมอบงานมอบผลประโยชน์หรือให้การช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องกิจกรรมบางอย่างนะครับหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะศึกษาบางอย่างเกี่ยวกับงานให้มีการพัฒนานะครับหรือว่าคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างทางการงานให้คุณเข้าที่เข้าทางได้ดีมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณกับคู่ทำงานร่วมหรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องศึกษาบางอย่างร่วมกันหรือมีการพัฒนาบางอย่างร่วมกันหรือว่ามันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ คุณจะได้รับการสนับสนุนทางการงาน คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเรื่องงานหรือว่าคุณจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ มีการทำอะไรบางอย่างลับๆมีการทำอะไรบางอย่างลับๆหรือมีเพศตรงข้าม ให้คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนเขานะครับหรือว่ามันมีเหตุการณ์ให้คุณไปอยู่ เบื้องหน้าคนอื่นไปอยู่ข้างหน้าของคนอื่นนะครับเพื่อทำอะไรบางอย่างแทนใครบางคนมีคนให้คุณทำอะไรบางอย่างแทนหรือ มีใครมาทำอะไรบางอย่างแทนคุณก็ได้นะครับนะมันเป็นลักษณะนี้ดวงดาวเนี่ยนะครับนะมีงานบางอย่างที่คุณจะต้องทำแทนคนอื่นหรือออกหน้าแทนคนอื่นหรือมีงานบางอย่างที่คนอื่นต้องออกหน้าแทนคุณหรือเขาต้องทำแทนคุณก็ได้นะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูเป็นช่วงที่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดีท่านใดที่มีบุตรบริวารจะได้การช่วยเหลือดีท่านใดที่มีคู่ของคุณจะช่วยเหลือเรื่องงานหรือกิจกรรมบางอย่างจะนำความเจริญบางอย่างหรือว่าจะมาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างให้กับคุณหรือคู่ของคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของงานมากขึ้น ร่วมกันกับคุณมีการวางแผนงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันก็ได้ ในช่วงนี้เนี่ยระวังการเจ็บป่วย นะครับหรือว่าปัญหาสุขภาพโรคก็จะเป็นโรคก็โรคเก่าๆนะครับหรือว่ามัน โรคที่ยังไม่หายขาดหรือว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องเครียดบ้างนะครับแล้วก็แต่ในดาวเนี่ยมันดวงดาวเนี่ย ดาวมันแปลลักษณะนี้ก็ได้นะว่า คุณจะได้ลาภจากการติดต่อทางไกล เช่นคุณอาจจะได้เรียนรู้ได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับที่มากขึ้นที่ดีมากขึ้นหรือมีการติดต่อกับคนแดนไกลคนทางไกลคนที่ไม่ค่อยคุ้นหน้ากลับให้ผลสำเร็จดีหรือคนที่อยู่ไกลคุณนะครับกลับให้ผลสำเร็จดีในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ ดาวแปลลักษณะที่ว่าท่านใดที่ติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีเพื่อนฝูงใกล้ตัวเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยระวังเรื่องจุกจิกใจ อยู่บ้างนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาเพื่อนร่วมงานเรื่องจุกจิกอยู่บ้างนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงดาวเนี่ย ดาวมันบอกว่าอย่างนี้นะ ช่วงนี้จะมีคนที่อายุมากกว่าหรืออาวุโสกว่าอาจจะเป็นแฟนคุณหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาเกี่ยวกับงานเข้ามาเกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่างของคุณนะครับแล้วก็เป็นจังหวะดวงดาวลีลาที่อาจจะเกิดงานคู่ขนาน มีงานทำเพิ่มมีงานมากขึ้นมีจ็อบเสริม มีรายได้มากขึ้นมีช่องทางรับเงินมากกว่า1ช่องทางก็ได้หรือว่ามันแปลลักษณะนี้ก็ได้ คุณจะได้โชค บางอย่างเข้ามาแบบคาดไม่ถึง แบบเงินที่แบบไม่คิดว่าจะได้กับได้หรืองานที่ไม่คิดว่าจะได้กับได้ องค์ความรู้ที่ไม่คิดว่าจะได้กับได้อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่เป็นลักษณะนี้แล้วก็ระวังท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังการปะทะอันเนื่องมาจากงาน นะครับกับลูกค้าบางคนมันจุกจิกมาปะทะกับคุณได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ ดวงดาวเนี่ยบางท่านจะมีต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณก็ได้หรือว่ามีคนมาเกี่ยวพันกับคุณโดยเข้ามาทางงานเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือมีเหตุการณ์ให้อยู่ในสายงานคนอยู่ในกลุ่มงานสายงานเดียวกันมายุ่งเกี่ยวกับคุณหรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีถ้าเน้นผลสำเร็จเป็นทีมหรือว่าเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังคนอื่นออกหน้าแทนคนอื่นหรือให้คนอื่นออกหน้าเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ นะครับแล้วก็ท่านใดมีบุตรบริวารมีลูกน้องมีคนอ่อนกว่าให้เขาออกหน้าให้เขาช่วยเหลือในเรื่องของงานจะดีนะครับนะให้เครดิตเขาให้มากนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย นะเป็นช่วงที่คุณ จะมีศัตรูเป็นคนใกล้ตัวศัตรูจะอยู่ใกล้ตัวหรือมีปัญหากับใครจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวของคุณนะครับต้องระวังตรงนี้ท่านใดยิ่งทำงานกับคนหมู่มากอาจมีเรื่องจุกจิกมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับวิชาการการศึกษา นะครับงานด้านการสอน Engineering ยังไปในทางที่ดีมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ นะครับสิ่งต่างๆนะครับจะยังมีความสำเร็จหรืองาน ธุรกิจออนไลน์อะไรต่างๆยังไปได้นะครับลองเงินอะไรบางอย่างก็มีโอกาสที่ดีคือมีเรื่องดีๆในเรื่องเงินได้เงินจากผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ นะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือเรื่องเงินได้เงินจากคนในครอบครัวก็ได้นะครับแปลว่ามีคนในครอบครัวจะมาปรึกษาเรื่องเงินเรื่องช่องทางในการทำมาหากินหรือ มีญาติมีคนในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องห่างๆก็ได้นะครับเป็นญาติพี่น้องเข้ามา คุยกับคุณในเรื่องของเงินทองทองหรือผลประโยชน์บางอย่างมาปรึกษาคุณแม้กระทั่งมันรวมไปถึงว่าอาจจะมีคนมาขอเงินยืมเงินก็ได้นะครับหรือมันรวมไปถึงว่าคุณจะได้เงินจากคนในครอบครัวได้เงินที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือรถนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์ให้คุณพยายามสร้างเงินมากขึ้นขยันหาเงิน บางท่านนั้นจะพบช่องทางรายได้ใหม่เลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้ นี่คือดวงชะตา นี่คือหลักวิชาการนะครับนะที่ผมทายดวง ให้กับคุณในช่วง 1-15 เหมาะที่จะพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาตัวเอง นะครับแล้วก็ต้องระวัง อะไรต่างๆที่ขีดข่วนตามร่างกายได้ง่ายนะครับแล้วก็เส้นพลิกกล้ามเนื้ออักเสบนะเล่นกับม้ากับแมวระวังโดนขีดข่วนนะครับมีเลือดออกได้ง่ายนะครับเป็นจังหวะนี้นะครับ ดาว เพื่อนดีๆจะตายจาก เพื่อนดีๆจะได้ห่างไกลไปหรือคุณจะต้องห่างไกลเขาออกมาเพื่อนไม่ดีหรือคนไม่ดีกลุ่มคนไม่ดีจะมาอยู่ใกล้ๆนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู นี่คือดวงชะตานั้นกดถูกใจกดติดตามโชคลาภก็ลืมทายนะโชคลาภก็มีโอกาสนะเพราะว่าดวงดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตุ้นให้เกิดโชคลาภมาแบบคาดไม่ถึงหรือได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบนึกไม่ถึง มันรวมไปถึงว่าอาจจะมีการช่องรับเงินเพิ่มก็ได้นะครับมันแปลลักษณะนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนบางคนติดต่อเข้ามานานๆทีติดต่อเข้ามาแล้วให้การช่วยเหลือมันแปลว่าเจอญาติเก่าคอนเน็กเก่าญาติของเราญาติของแฟน หรือญาติพี่น้องห่างๆญาติของแม่นะครับก็ได้หรือเจอคนเก่าๆ บางครั้งคุณจะมีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆไปสังเกตคุณให้ดีนะครับจะได้ทำบุญด้วยในดวงดาวเนี่ยอาจจะได้ไปทำบุญได้ไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือได้เอาเงินไปทำบุญหรือว่าเป็นช่วงที่ทำบุญแล้วเหมาะบางท่านจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับได้พบเจอครูอาจารย์หรือได้พัฒนาองค์ความรู้บางอย่างเกิดขึ้นกับชะตา เป็นช่วงที่ทำอะไรเนี่ยมันจะได้กึ่งได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มาก็ต้องเสียออกไปก็ได้นะครับนี่คือเป็นจังหวะลีลาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนะครับมันอาจจะแปลว่ามีเด็กมาชอบคุณอาจจะมีรักลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรืออยู่ดีๆเนี่ย คุณทำอะไรคุณไปโพสต์ทางโซเชียลทางออนไลน์อยู่ดีๆคุณก็เจอใครบางคนมาแซวคุณมาชอบคุณนะครับอันนี้คือรักลับๆก็ได้ นะเจอใครบางคนทางโซเชียล หรือมีใครบางคนเจอคุณทางโซเชียลแล้วเขาชอบคุณอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะครับแล้วมันพึงพอใจทางจิตแล้วติดต่อหรือมีเหตุการณ์ให้มันรู้ว่ามันเห็นนะครับก็ได้นะครับคือเป็นจังหวะดวงดาวตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับผมก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับ นะแต่ระวังในเรื่องของอารมณ์ความผันผวนทางด้านของอารมณ์จะทำให้คุณเสียหายต่างๆได้ต้องระวังให้มาก นะครับแล้วก็ บางท่านจะมีการตัดสินใจหรือมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่กรอบความคิดครั้งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง เปลี่ยนสติปัญญาเปลี่ยนความคิด ตัดสินใจอะไรบางอย่างใหญ่ๆนะบางท่านจะมีเรื่องอึดอัดเกี่ยวกับบ้าน รถบางท่านจะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยนะ ไม่เช่นนั้นเลขมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ มีเรื่องให้ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านรถนะครับ นะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยก็แปลไว้ประมาณนี้นะครับ นะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้โชคให้การช่วยเหลือ นะหรือญาติเก่าๆไม่ได้ติดต่อเข้ามามีเหตุการณ์ให้ทักมาทางโซเชียลก็ได้นะครับนี่คือดวงดาววันนี้สวัสดีครับ